สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับธนาคารกรุงไทยนะครับผมเพราะว่าธนาคารกรุงไทยนะครับจะเปิดให้บริการในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 2-3 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมก็ระหว่าง เวลา 8:30 น.จนไปถึง 16:30 น.นะครับผมก็ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครึ่งนะครับผม เพราะว่าจะให้หลายๆคนเนี่ยได้ไปยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมหลายๆคนอาจจะยืนยันตัวตนไม่ได้ก็ไปใช้บริการได้ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมในส่วนของสาขานะครับผมรายชื่อสาขาในการบริการยืนยันตัวตนโครงการชิมช้อปใช้ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะเปิดให้บริการนะครับก็จะมีหลายจังหวัดแล้วก็หลายสาขานะครับในแต่ละจังหวัด เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่ามีจังหวัดอะไรบ้างก็มีจังหวัดกาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครราชสีมา นครสวรรค์ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พะเยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบุรี เพชรบูรณ์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ราชบุรี ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุตรดิตถ์ อุทัยธานี แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ก็มีหลายจังหวัดนะครับผม แล้วก็ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีหลายสาขา แต่ไม่ใช่ทุกจังหวัดนะครับผมที่เปิดให้บริการนะครับ ก็มาดูกันได้ในเว็บ ชิมช้อปใช้ com นะครับผม ถ้าใครอยากจะดูสาขานะครับผม สาขาต่างๆที่เปิดให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมใน description ตรงคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ให้คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตข่าวเพียงเท่านี้นะครับผมเกี่ยวกับธนาคารกรุงไทยนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมก็มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ถ้าใครชื่นชอบนะครับ หรือ อยากติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ